ห้าจี แล้วมันยังไง ห้าจี แล้วมันใช้ได้จริงทั่วประเทศแล้วหรือเปล่า ห้าจี เนี่ยใช้กับอุปกรณ์ไหนดีคะพี่ซี หลายๆปัจจัยเกี่ยวกับการใช้งาน ห้าจี วันนี้คลิปวิดีโอนี้จะตอบทุกอย่างเลยค่ะ แต่ต้องไปคุยกับกูรูคนนี้ค่ะ
ผมคิดว่า ห้าจี ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสโลกเลยนะฮะเมืองไทยต้องบอกว่าเรามีโอกาสที่ดีมากเพราะเราไม่เคยเป็นประเทศแรกๆที่ launch เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างนี้
ค่ะ เร็วกว่า แปลว่าเก่งกว่า ฉลาดกว่า รวดเร็ว แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่า แบบนั้นไหมคะ ต้องทำ engineer นิดนึง
จริงๆต้องต้องต้องบอกว่าประมาณนั้นนะครับเพราะจริงๆเร็วกว่าเนี่ยเขาเคลมกันประมาณ สิบ เท่าขึ้นนะครับ
อืม
มันจะมีแอปพลิเคชันหลาย ๆ อย่างนะฮะที่ที่ สี่จี ไม่ support จริง ๆ มันต้องต้องอาศัย ห้าจี เนี่ยอย่างเรื่องความหน่วงเนี่ย
อืม
สี่จี มันจะหน่วงค่อนข้างช้าอยู่แล้ว แต่ว่า ห้าจี นี้แทบไม่หน่วงนะฮะอันนี้ค่อนข้างจะ near real time มันมีแอปพลิเคชันหลาย ๆ อย่างที่มัน require แบบนั้นไอ้พวกทางด้าน medical ก็ดี หรือว่าไอ้รถยนต์ไร้คนขับอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงใน สี่จี มัน realize ไม่ได้ต้องพึ่งไอ้ ห้าจี เนี่ยนะฮะ จริงเราได้ประมูลมา สาม คลื่นหลักๆนะฮะก็จะเป็นไอตัวย่าน
ค่ะ
เจ็ดร้อย อันนึง สองพันหกร้อย อันนึง อีกอันนึงก็จะเป็น millimeter wave อันนี้ ยี่สิบหก กิกสูงมาก หลักๆเนี่ยอย่างไอตัว เจ็ดร้อย เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าเอาไว้ทะลุทะลวงในบ้านเป็นหลักนะฮะเพราะนั้นจริงๆเราเข้าไปถึงบ้านเนี่ยตามซอกตามมุมยิ่งอย่างหลังๆนี่มี
ค่ะ
ไอ โอ ที ซึ่งเซ็นเซอร์ก็จะเยอะมากนะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันก็จะอยู่ในบ้านซะเป็นส่วนใหญ่เพราะนั้นจริงๆเนี่ยไอ้คลื่นเจ็ดร้อยเนี่ยก็หลักๆก็คือทะลุทะลวงในบ้านแหละนะครับส่วนในเมืองหลักๆอย่างอย่างกรุงเทพเนี่ยหัวเมืองใหญ่เชียงใหม่ขอนแก่นตัวในเมืองหลักๆเนี่ยสองพันหกก็จะดีเพราะ
ค่ะ ค่ะ
bandwidth ก็จะจะเยอะอีกสักนิดนึงนะฮะเราได้มาสักเกือบเก้าสิบ เมกร้อยเมกเนี่ยสุดท้ายคือ millimeter wave เนี่ยความถี่มันสูงมากยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกกิกะเฮิรตซ์
ยี่สิบหกกิก เนี่ยนะครับอันนี้เนื่อง
อันนั้นเอาไว้ทำอะไรคะ
โดยปกตินะผมเรียนเทคนิคหน่อยแล้วกันนะครับความถี่ต่ำเนี่ย bandwidth จะแคบพอความถี่ยิ่งสูงเนี่ย bandwidth ก็จะยิ่งเยอะยิ่งเยอะยิ่งเยอะไปเลยพอยี่สิบหกที่ความถี่มันสูงมากเนี่ย
อืม
bandwidth มันก็เลยมโหฬารอะไรตัวเนี้ยที่เราประมูลมาเราได้มาตั้งแปดร้อยเมกนะจริงๆในพวกนี้มันเอามาทำไอ้พวกเวลาอย่าง Data ไอ้ throughput ที่ transfer ได้จริงๆมันขึ้นไปถึงสิบกิกสิบกว่ากิกประมาณนั้นได้เลย
ค่ะ
แต่ข้อเสียมันคือว่าระยะทำการมันสั้นมากนะฮะไอ้พวกนี้ก็จะต้องกลายเป็น spot spot ไปหน่อยหนึ่งแอปพลิเคชันหลักๆเลยที่เขาอาจจะต้องใช้ไอ้ตัว bandwidth สูงๆเนี่ยนะผมยกตัวอย่างอย่างตามโรงงานก็ได้นะฮะอาจจะต้องมีกล้อง โฟร์ เค จับว่าอุปกรณ์มันเสียไม่เสียอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ซึ่งนี้มันต้องการ bandwidth สูงมากไอ้ยี่สิบหกกิกนี่ก็จะไปตอบโจทย์ตรงนั้น อย่าง True เนี่ยก็ประมูลมาทั้งสามคลื่นมันก็จะตอบโจทย์ทั้ง portfolio แล้ว
ตอนนี้คนคงถามแล้วว่าทั่วประเทศแล้วหรือยังพร้อมใช้แล้วหรือยัง ห้าจีหลายๆจังหวัด
คือตอนนี้ยุทธศาสตร์ที่เราลงเนี่ยก็คือแน่นอนเราลงครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด จริงๆเราก็จะเน้นที่ที่คนใช้เยอะนะในหัวเมืองนี้ก็จะลงเยอะหน่อย แล้วก็ตามเส้นทางไฮเวย์หลักต่างๆนะครับปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพเรา cover ประชากร เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ
ค่ะ เรียบร้อยทุกเขต
ซึ่ง
มีทุกเขตมีทุกเขต
ต้องว่าเป็น network ที่ ห้าจี ที่ดีที่สุดณปัจจุบัน ฝั่งหนึ่งที่ ห้าจี เนี่ยจะมาเปลี่ยนโลกเลยเนี่ยคือฝั่งทางด้าน industry นะครับ ทีนี้ก็การที่เราเป็นเป็น early adopter ของเทคโนโลยีปุ๊บเนี่ยไอ้เรื่อง vertical หรือว่า industry ต่างๆ ที่เราจะต้องมาทำให้มันเกิดภาษาอังกฤษเรียกว่า use case นะฮะเราก็ทดลองไปพร้อมๆ กับประเทศชั้นนำทั่วโลก เราก็ยังไม่รู้หรอกอะไร work ไม่ work แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราทำการทดลอง แล้วก็พอมัน work แล้วเนี่ยก็ต้องสร้างให้เกิดระบบนิเวศของมันด้วย ถามว่าระบบนิเวศสำคัญยังไง ถ้าเราทำแค่ use case ให้เกิดแล้วทดลองแล้วบอกมันใช้งานได้เนี่ยแล้วหยุดแค่นั้นมันก็จะไม่เกิดธุรกิจต่อเนื่อง แต่ว่าในขณะเดียวกันนะมีหลาย ๆ vertical industry ที่ผมคิดว่าเรามีโอกาสที่เป็นผู้นำเพราะว่าของเดิมบนฐานเดิมเราแข็งแรงอยู่ อย่างเช่นทางด้าน agriculture เกษตร
Agritech ทั้งหลาย
ใช่เกษตรนี่เราเราเป็นผู้นำโลกอยู่แล้ว healthcare นี่เราก็มีโอกาสเยอะนะ retail อย่างเงี้ยนะครับสองสาม
อืม
industry เนี่ยผมคิดว่าเราเราลงไปทำแล้วเราเห็นเลยว่ามีโอกาสที่เราอาจจะสร้างอะไรที่เป็น first in the world ขึ้นมาได้บริบท
อืม
health tech ของประเทศไทยเนี่ยผมว่า unique มาก หลาย ๆ use case เราไปคุยกับหมอนะครับ เขาบอกว่าเขาลองทำบน สี่จี แล้ว มันไม่ work speed มันไม่พอ แล้วมันมี latency
อืม
ซี่มันจะเยอะไปนิดนึง
มีความหน่วง มีอะไรต่างๆ แต่พอลองทดลองกับ ห้าจี แล้วเอ้ยมันใช้ได้จริง บาง use case เนี่ยเขาทำอยู่แล้ว รอเทคโนโลยีที่ถูกต้องมาสวมแค่นั้นเอง คือสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงโลกมากๆเลยเนี่ย จริงๆ พวก ไอ โอ ที พวกอะไรต่างๆ มันก็เชื่อมต่อกันได้ระดับหนึ่งนะ แต่สิ่งที่มันขาดคืออะไรรู้ไหมครับ มันขาดสมอง สมองคือพวก เอ ไอ ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
สมมติเราพูดถึงหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยหุ่นยนต์มันตัวนิดเดียวนะ ถ้าเราจะเอาสมองที่เป็น เอ ไอ ไปใส่ในตัวหุ่นยนต์ตัวนิดเดียวเนี่ย
ค่ะ
คอมพิวเตอร์ เอ ไอ นี่มันใหญ่มากนะ อย่าง Siri อย่างเงี้ยครับที่เราใช้เนี่ย
ค่ะ
server room เป็นตึกเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้หุ่นยนต์ตัวหนึ่งสมมติพูดโต้ตอบกับเราได้เนี่ย
ค่ะ
สมองมันต้องใหญ่มาก เพราะฉะนั้นสมองมันอยู่บนหุ่นยนต์ไม่ได้
อืม
สมองมันต้องอยู่บน network
ค่ะ
สมองอยู่บน cloud เชื่อมต่อผ่าน network ห้าจี ที่ท่อใหญ่มาก
แปลว่า เราทำ cloud รองรับไว้แล้ว True พูดอย่างนั้นได้ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องมันจะเป็น Edge Cloud ด้วย มันจะเป็นเทคโนโลยี Cloud แบบใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีของ ห้าจีนะครับคือจะเป็น Cloud เล็ก
การบ้านเยอะน่าดูเลย
ๆ ที่จะไปอยู่ใกล้ ๆ กับ use case ต่างๆ ทุกอย่างก็จะคุยกันเอง มีสมองมี เอ ไอ คิด
ผมยกตัวอย่างพวก เอส เอ็ม อี รายเล็กเนี่ยซึ่งเขาอาจจะไม่มีเงินลงทุนในด้านด้าน ไอ ที เลยพวกแอปพลิเคชันแพงๆเนี่ยอันนี้ก็สามารถเช่าใช้ได้
ค่ะ
as a service นะครับก็ไปเช่าบริการบนคลาวด์แทนซึ่งเนี้ยตัว network เขาก็ไม่ต้องลงอะไรเยอะมีแค่เราเตอร์ ห้าจี ตัวเดียวเสร็จ
หรืออย่างพวกที่เมื่อกี้คุณซีที่คุณซีพูดถึงว่ารถยนต์ไร้คนขับอะไรพวกนี้สมมติใน area หนึ่งเนี่ยถ้ามันมีตัว เอ็ม อี ซี เนี่ยมันก็จะทำให้การประมวลผล latency มันต่ำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรถวิ่งอยู่ใน campus ในอะไรเงี้ยมันก็จะใช้ฟีเจอร์ของพวกนี้แหละ
ใช้ได้จริงๆมากขึ้น
ของเอ็ม อี ซีครับ
พูดถึงตัวที่เป็นกระแสมากที่สุดคลื่น ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ น่าจะเป็นสิ่งที่คนควรจับตามองมากๆ
คือ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์เนี่ยเป็นคลื่นตัวความถี่สูงสุดเลยที่เรามีคลื่นตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติพิเศษคือเรามี
ค่ะ
bandwidth เยอะมาก
อืมถนนใหญ่มาก
นะครับ ถนนใหญ่มากที่เราประมูลมานี่ แปดร้อยเมกเนาะแปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อย
เมกครับ แต่ว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยเนื่องจากความถี่มันสูงมากเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันที่จะใช้กับมันเยอะมากในอนาคตนะแล้วก็เราจะเห็นอุปกรณ์รุ่น ห้าจี เนี่ยที่จะ support เรื่องของคลื่น ยี่สิบหก กิกอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า
ค่ะ
millimeter wave นะฮะจะได้ยินชื่อนี้เดี๋ยวผมว่าจะได้ยินบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะ deliver speed เนี่ยความเร็วระดับแบบสิบ กิก เราจะเห็นแบบระดับสิบ
อืม
กิกขึ้นไปอะครับซึ่งตอนนี้ที่เราทดลอง
ต่อวินาทีเหรอคะ
ใช่ฮะ สิบ gigabit per second ไฟเบอร์ที่ตามบ้านเราตอนนี้ที่เราขายกิกะบิตนี่ก็คือกิกเดียวนะฮะ อันนี้คือสิบ
ค่ะ
สิบ เท่าของอันนั้นนะ วันนี้เนี่ยที่เราทดลองแล้วนะครับ มี equipment ตัวหนึ่งที่เราได้มาจาก Qualcomm อ่า equipment ตัวนี้ที่เป็น commercial unit ที่หมายว่ามีในตลาดท้องตลาดตอนนี้ มันก็ support ความเร็วได้ยังไม่ถึง สิบ กิกนะครับ จริงๆ เทคโนโลยีมันไปได้ถึง สิบ กิกนะ เมื่อเมื่อวันก่อนเรา test ได้ สองจุดสาม กิกะบิตเนี่ย
ค่ะ
คือให้ให้คุณซีลองนึกภาพนะ สองจุดสาม กิกเนี่ยคือ สองพันสามร้อย เมกนะฮะ คือเราเราทดสอบเมื่อวันก่อนนะครับ เราลองดาวน์โหลดไฟล์ขนาด สี่สิบ กิกะบิต ยกตัวอย่างถ้าเห็นภาพเนี่ยหนัง สาม ดี โฟร์ เค ไฟล์มันจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่สิบ กิกเนี่ยดาวน์โหลดใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที
แปลว่าในยุคต่อไปคือยุคนี้เราแทบไม่เก็บเพลงในโทรศัพท์มือถือแล้ว เพราะว่ากดปั๊บมันก็เล่นเลยอยู่แล้วไม่ได้มีความสะดุดไม่ได้มีความโหลดนาน
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
ต่อไปทุกอย่างจริงๆจีว่าเราแทบไม่มีอะไรเลยเป็นจอเปล่า
ทุกอย่างจริงๆถูกต้อง ถูกต้อง
กดได้อินเทอร์เน็ตเลยทันทีชัดเจนมากเดี๋ยวสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะวันนี้สามารถไปลองทดสอบได้ด้วยเดี๋ยวซีจะลองทดสอบให้ทุกคนได้ดูค่ะ
ถูกต้อง ครับ
กล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่หน้าซีตัวนี้ค่ะมันทำหน้าที่เหมือนเราเตอร์เรียกว่าเครื่อง ซี พี อี ค่ะตัวนี้มันเป็นเครื่องรับสัญญาณนี่จากตัวที่ปล่อยสัญญาณนั้นมาอีกทีนึงถ้าเกิดว่าเรามีสายแลนเรามีอุปกรณ์ของเราที่เป็นเราเตอร์ในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมาเสียบกับตัวเครื่องนี้เพื่อทำการทดสอบสัญญาณได้เลยค่ะและนี่คือเสาที่ปล่อยสัญญาณ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ millimeter wave ค่ะเรากำลังทดสอบสัญญาณนะคะความเร็ว ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ค่ะโอ้โหขึ้นไปที่ สองพันสามร้อย เร็วมากพระเจ้า สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ เมกะบิต per second Upload speed หนึ่งร้อยเก้า เมกะบิต per second latency คือ สิบห้าจุดสามหก millisecond ค่ะโห อานุภาพของ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์ สองพันสองร้อย อะคิดไม่ออกเลยจะเอาไปโหลดอะไรดี
คือผมคิดว่า ห้าจี เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอนาคตของโลกนะครับ ประเทศไทยเราโชคดีที่เราก็มี ห้าจี เป็นวาระแห่งชาติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ของโลกที่เราทำเรื่อง ห้าจี เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันในการที่จะสร้างระบบนิเวศของ ห้าจี ในประเทศไทยนะครับเพราะเราไม่เคยอยู่ในสถานภาพนี้มาก่อน
ค่ะ
ทั้งฝั่งของ consumer ทั้งฝั่งของ vertical industry เนี่ยมาช่วยกันสร้าง ecosystem ซึ่ง ecosystem จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีคนใช้งาน เรามีคนมาช่วยกันพัฒนา use case ต่างๆ มาช่วยกัน แล้วผมคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยคือเราจะไม่เป็นผู้ตามทางด้านเทคโนโลยี เราจะเป็นผู้นำกับเขาบ้าง
ทุกๆคนที่สนใจเรื่องนี้นะอย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะใต้คลิปวิดีโอตัวนี้นะคะว่าอยากที่จะเห็นเรื่องของ ห้าจี ในเรื่องใดอุตสาหกรรมใดบ้างหรือมีอะไรที่อยากจะแชร์ก็ส่งกันเข้ามานะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย